จริงๆแล้วต้องบอกว่าการเกิดเป็นลูกนะฮะ แล้วก็เป็นลูกชายที่ทำงานก่อน ก่อนก่อนวัยที่ที่มันควรจะเป็นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างเพื่อนๆผมหลายๆคนก็ เพิ่งเรียนจบหรืออะไรอย่างนี้เขาก็เพิ่งเริ่มทำงานแต่ว่าเราทำงานมาแล้ว ก่อนหน้าพวกเขามาสี่ปีเรารู้สึกว่า เราเราต้องแลกกับ หลายๆอย่างเนาะต้องแลกกับช่วงชีวิตต้องแลกกับ ชีวิตในรั้วมหาลัยแลกกับ ความชอบอะไรบางอย่างของเราออกไป มันก็แลกมากับ มันเหมือนกับถูกจับโยนเข้าไปในสิ่งในในที่ที่เราไม่เคยไปแล้วก็ มันต้องปรับตัวต้อง โตเร็วกว่าที่คิด ต้องทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันผ่านจุดที่รู้สึกว่า สับสนอะไรก็ตามในชีวิตมาหมดแล้วมันมันรู้สึกว่าเรา เราผ่านตรงนั้นมาได้ เพราะว่าเรามีครอบครัวแล้วก็ กลับมามองนี้เรารู้สึกว่าเราดีใจที่ อย่างน้อยเราทำงานมาสี่ปีเนี่ยเราสามารถเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้แล้ว กับ การที่เราถ้าเราอยู่ในรั้วมหาลัยแล้วก็ เรียนจนจบกว่าจะได้งานกว่าจะมั่นคงถึงมันจะแค่ดูแลตัวเองได้แต่เราก็อาจจะดูแล ครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักไม่ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า มันโชคดีแล้วก็คุ้มเกินคุ้มที่เรารู้สึกว่าเราได้โตเร็วแล้วเราก็ได้ดูแลพ่อกับแม่ และจะใช้คำว่าทดแทนบุญคุณก็ ก็ รู้สึกว่าเราเราแค่คิดว่าเรื่องพวกนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่เราโตแล้วเราถึงจะทำได้แต่นี้เรารู้สึกว่าเออเราได้ทำมันเร็วขึ้นขอบคุณที่ ที่ ที่ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนให้ ให้ผมได้อยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็ ขอบคุณพ่อคุณแม่ที่ ไม่รู้ว่าเลี้ยงผมมาไงไม่รู้แต่ว่าทำให้ผม จริงๆผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงผมมายังไงนะผมไม่รู้ว่าตั้งแต่เด็กจนโตว่าเขาเขาเลี้ยงผมมาไงแต่ผมว่าผมดีใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกพ่อกับแม่ที่เลี้ยงผมให้ผมได้มี ความคิดจนเหมือนทุกวันนี้ผมก็ ไม่รู้จะพูดไงก็ รักคุณพ่อคุณแม่มากแล้วก็อย่างที่บอกครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้ครอบครัวก่อนเสมอนะฮะ ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่า เราจะ แบบว่าพ่อกับแม่ชอบบอกว่าเขาไม่ไม่ชอบไม่อยากที่จะเอาเงินลูกแต่เรารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถดูแลเขาได้ในวันที่เรายังมีลมหายใจเราก็รู้สึกว่าเออ ตรงเนี้ยก็ทำให้เขาแค่นี้ก็เป็นความสุขที่สุดแล้วครับผม
ครับผม
ครับ
ก่อนจะไปถึงที่อื่นขอกอดกันแรงๆบนเวทีหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผม
ปรบมือดังๆนะครับ เป็นภาพความประทับใจนะครับผม แน่นอนครับ มีโอกาสก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
ครับผม
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณนะครับนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่เอาเก้าอี้ลงไปด้วยครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> ไม่ใช่ก็ก็ใน
แป๊บนึงนะ
อ๋ออ๋อ
สคริปต์บอกว่า staff ให้
พิ ตตี้มาเลยครับพิต
อ๋อ
staff อ๋อก็เราไม่เห็น
ตี้ครับ
โอเค
staff ไง
นะฮะ อ่าฮะ
โอเค
โอเค
ผมชอบเพลงมากเพลงบิ้วมากเลยนะเพลง ขอบคุณมากนะฮะ
ถามแกงส้มหน่อยครับว่า
โอเคโอเคครับ
ครับ
มาสามปีที่แล้วจนถึงปีที่สี่ประทับใจแฟนคลับมากน้อยแค่ไหน
ครับ คือ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า เวลาเราเวลาเรามารวมกันอย่างเงี้ยคืออย่างเวทีเราเราเราไปเจอกันตามงานแบบ หรือว่าตามตึกแกรมมี่หรือว่าอะไรเงี้ยเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันไม่นานแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทำมันก็จะเป็นรูทีนคือ
อืม
ขอถ่ายรูป ใช่ไหม เซลฟี่
นี่อ่า
อ่า
อัดคลิป
กล้องใหญ่
อ่า
กล้องเล็กอ่าขอคลิปวันเกิด
อ่า
ขอคลิปตั้งใจเรียน
อ่า
ผมดีใจนะที่
ยังไม่พอฝากคนอื่นมาอัดให้นะอ่า
ใช่ ขอคลิปวันเกิดคนนั้นวันเกิดคนนี้ คนเดิมขอสามคน ไม่แต่ผมรู้สึกว่าเอออะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ ผมผมผมดีใจที่ถือว่าที่เขาบอกว่าขอคลิปตั้งใจเรียนหน่อยผมก็รู้สึกว่า เออการที่ผมเห็นเขาได้เห็นผมเนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องอ่านหนังสือเนี่ย
อ่า
เอ อดูดีนะ
ผมรู้สึก
เป็นเรื่องดีนะมันเป็นเรื่องดี
ดูดีนะดูดี
ผมรู้สึกว่าผมมีการศึกษาขึ้นมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์
มันทำให้รู้สึกภูมิใจ อ๋อ
เออ
ดูมีความรู้ดูมีความรู้
ผมดูมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาอีก
อืม
นะฮะก็อันนั้นเป็นเรื่องของที่เราไปเจอกันซึ่งเวลามันอาจจะไม่ได้มากมายนะฮะแล้วก็
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยทุกครั้งที่มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันเต็มๆนะแล้วก็ได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ มี คือเวลาไปทำงานกับทีมงานเลยเนี่ยทุกคนจะบอกว่าแฟนคลับบ้านผมเนี่ยคือคุยง่ายพูดง่ายแล้วก็เหมือนกับรู้ว่าแบบเออสมมุติว่าอะไรที่มันเป็นงานของศิลปินเนี่ยทุกคนก็จะพร้อมที่จะให้น้องได้ทำงานเต็มที่เนี่ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรา
อืม ครับ
มันต้องสร้างความต้องสร้างความเข้าใจกันมาประมาณหนึ่งถึงถึงวันนี้ทุกคนรู้ว่าคือผมผมจะชอบโมเมนต์ที่ว่าแบบ คนใหม่ๆที่มาอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยได้เจอผมไง
อ่าครับ
คนที่เคยอยู่แล้วเขาก็จะบอกอ่ะให้ให้คนใหม่ๆเข้ามาก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเพราะเขารู้ว่าผมไม่ได้มีเวลานานถึงเวลาปุ๊บคนที่มาใหม่ๆเนี่ยก็จะได้มาเจอผมก่อนเพราะคนที่มาบ่อยๆแล้วเขาก็มีรูปอยู่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า
แล้วเจอบ่อยๆแต่ก็ยังขออีกสามรอบ
ใช่ไม่ไม่ไม่อันนั้นในกรณีที่ไม่มีคนใหม่มาไง
โอเคโอเคโอเค
เออนะฮะ ไม่ไม่ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เออมัน มันมันเจ๋งดีอ่ะเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยอาจถือว่าเราเจอกันแบบการ
ครับ
คนมามาเจอเราเยอะๆเนี่ยถ้ามันขาดระเบียบอะไรบางอย่างมันก็จะแบบ
เออ
เออ
อ่าชอบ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 อ่ะฉันก่อนฉันก่อนฉันอ่านเสร็จแล้วฉันยืนแช่ไว้เลยเออนี่
ถูก อันนี้ใช่อันนี้ไม่ต้องอะไรครับผมเดินมาสมมุติจอดรถไว้
อ่ะ ครับ
กำลังจะเดินกลับไปที่รถครับผมเขาจะบอกว่ามานี่มานี่มายืนตรงนี้
เออ mark ไว้แล้ว
อย่างนี้เลย
mark จุดไว้แล้ว mark จุดไว้แล้ว
อ่า
เขาจะหาแสงให้ผมเรียบร้อย
อ่า
แล้วที่ชอบมากครับทุกคนจะเหมือนเพื่อนผมหมดเลย
มานี่มานี่
เขาจะเรียกแบบมานี่มานี่มานี่ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่า
แล้วเขาจะจัดการเรียงคิวให้เขามาถ่ายรูปกันอย่างมีระเบียบนี่ผมว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่หายากนะ
เออ เออ
อันนี้เอาความจริงเลยใช่ไหมไอ้คนที่จับแกงมายืนน่ะมันเป็นหัวคิว
อ๋อ
เขา
มัน
เออ
อะได้ค่าใช้จ่ายตรงนั้น
เก็บเงินทุกคน
จริงเหรอ
ส่วนวิธีการที่จะบอกว่าอัดคงอัดคลิปนั้นเป็นเทคนิคในการที่จะเข้ามาถ่ายรูปแกง
จริงเหรอถ้าเป็นหัวคิวเนี่ยอยากถามว่าได้เยอะไหม ขอแบ่งสักสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะฮะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ง่ายๆที่มาวันนี้ทุกคนซื้อบ้านได้แล้วอะ
เออจริงเหรอโอ้โหตายแล้วงั้นช่วยผ่อนรถหน่อยสินะก็นั่นแหละก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ที่ผมว่าอยู่ด้วยกันมาจนจนสี่ปีเนี่ยมันมีความเข้าใจอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามัน มันพิสูจน์แล้วด้วยเวลาเนาะว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันด้วยด้วยความเข้าใจจริงๆผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช่คนที่ แบบ เล่นกับทุกคนได้เหมือนกับว่าทุกคนต้องได้อะไรจากผมเท่ากันหมดแต่ว่าอย่างที่บอกครับสุดท้ายแล้ว
อ่า
มันมีความเข้าใจให้กันว่า เรา เรารักกันแบบไหนอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
อืม
คือผมอาจจะไม่ใช่แบบศิลปินที่แบบฮ่าน่ารักแบบ
เออ
จริงเพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าผมเป็นคนกวนๆไงแล้วเวลาผมอยู่กับแฟนคลับผมก็จะไม่ได้แบบว่า
ครับ
มาเลยครับโอ้โห
มาพี่พี่รับพี่รับได้
ชอบมากนี่นี่ฉันชอบมากผมก็ชอบมาก บางคนบอกว่าทำน่ารักหน่อยสิ
อ๋อ
เอ้ย
ผมก็จะคิดในใจว่าเดี๋ยวนะเขาว่าน่าน่ารักคืออะไร ผมว่าขอท่าน่ารักหน่อยสิฮะท่าน่ารักคืออะไรคือผมผมก็จะ
อ่า
อ่าขอท่าน่ารักหน่อยสิ
ผม ผมก็จะแบบท่าน่ารักคืออะไรจะแบบฮ่าอยู่คนคนอยู่ปกติลานจอดรถนะฮะ ทำท่าน่ารักหน่อยสิอยู่ๆจะแบบ
อ๋อ
มันก็ยังไงอยู่
ไม่ยังไงอยู่แล้วยังไม่พอรอเล่นมานี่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 
เออ
ทำหน้ารักสิอืม
เออผมก็แบบ
แล้วทำไหมทำไหม
ทำไหม
ก็ผมก็ทำเท่าที่ว่ามันมันน่าจะน่ารักนะสถานการณ์นั้นนะฮะแล้วก็เอ่อสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอโทษแฟนคลับอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาถ่ายรูปผมอาจจะได้รูปเบอร์เบอร์ไปบ้างนะฮะ
ครับ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็กกล้องใหญ่ทุกคนจะบอกว่าไอ้นี่มันอยู่ไม่เคยสุขเลย
ทำไมทำไม
อ๋อเอาที่เบอร์ไม่ใช่หน้าเขาหน้าเราอย่างไร
หน้าเรานี่แหละคือผมเป็นคนแบบชอบแกล้งไงผมก็จะพอพี่เขาบอกให้ทำอะไรผมจะทำตรงข้ามหมดเลย
อ่าสมมติทำหน้าน่ารักสิ เออ
บอกนี่นี่บางคนบางคนมาบอกว่าเออ อะไรนะรูปรูปรูปไม่ชัดเลยอ่ะขอขอใหม่ขอใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะยื่นโทรศัพท์มายื่นยื่นมาผมก็จะแบบ ไป หนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะจังหวะเดียวด้วย
คือ หนึ่งจังหวะคือ
เคยโดนมาแล้วใช่ไหมเคยโดนมาแล้วใช่ไหม
เคยโดนมาแล้ว บอกทุกคนต้องเคยโดนมาแล้ว
ขอโทษที่รักเธอ
อ่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะโอเค
ใช่ขอโทษด้วยขอบคุณมากที่โปรโมท <laughs> นั่นแหละผมรู้สึกว่าอะไรตรงเนี้ยมันมันมันเป็นอะไรที่ ทุกครั้งที่เจอกันมันมีมันมีสีสันสำหรับผมนะคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไมวันนี้น้องมันดูกวนจังวะ
ครับ โทษนะเอานะเอาใหม่ได้ไหมและเอาใหม่อ่ะเจาะตรงคำพูดที่หายไป
อ๋อนะ อย่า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  ทีวีอยู่เยอะนะฮะ
โอเคครับ
ผมก็จะผมก็รู้สึกว่าบางครั้งการที่เราได้กวนแฟนคลับเนี่ยมันเป็นความสุขเล็กๆของผมนะ
เป็นกำลังใจใช่ไหม
โอ้ย
ถูกแล้วชอบมากบางครั้งเนี่ยแฟนคลับบางคนนะเจอกันมาบ่อยๆนะแรกๆก็ แต่งตัวมาแบบมึงหลังๆนี่แต่งตัวเหมือนผมมากเลย
เออ
ผมไม่เข้าใจว่าเป็นสรรหาเสื้อผ้ามาจากไหน
มีเสื้อผ้าคลุมยาวๆมาแต่เหงื่อแตกนะเหงื่อแตกนะ
แล้ว ตอนแรกตอนแรกตอนแรกเจอกันมา feel แบบเอ่ออาจารย์
อ่า
หลังๆมาโอ้โห นี่ออกอัลบั้มเมื่อไหร่ครับผม ผมนี่อยากจะถามเลยว่าซื้อเสื้อผ้าที่ไหน
เขาโทรไปถามแม่หรือเปล่าครับ
เออ มากๆคือเนี่ยผมว่ามันเป็นการที่เหมือนเราอยู่ด้วยกันจนเรารู้รู้ใจกันอะไรเงี้ยครับผมขอบคุณทุกคนที่อยู่กับผมมาสี่ปีครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ
ผมมือตัวเองไหมครับ
แต่ไม่มีใครโกรธลงเนาะ
ไม่ไงก่อนก็บอกแล้ว
เห็นน้องตะโกนตีนก็โอเคเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไร เธอพูดอ่ะ
พี่
ไม่
มันอยู่ในคลิปแล้ว
พี่ก็พูดตรงไป
เราเราเรา หมายถึงเราหมายถึงเราไม่ได้หมายถึงน้อง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคพี่พี่ก็พูดตรงไป
เออ
นะ
โอเค
ครับผม
เข้าสคริปต์
ครับ
ครับเข้าสคริปต์บ้าง
เข้าสคริปต์เลยเข้าสคริปต์ตัดเข้าสคริปต์เข้าดื้อๆเลย
เอาทีดีกว่าวันนี้เรามี